วันนี้จะไม่แนะนำการเล่น intro เพลงกำลังใจนะครับ ก่อนอื่นใช้ capo ไว้ช่องที่ 2 นะครับ แล้วก็จับคอร์ด C นะครับ พอเริ่มเลยนะครับ ดีดที่เส้นที่ 2 นะครับ แล้วก็เอานิ้วก้อยมาวางที่ช่องที่ 3 เส้นที่ 2 แล้วก็ดีด ที่เส้นที่ 2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เอานิ้วก้อยขึ้น แล้วก็มาดีดที่เส้นที่ 1 สายเปล่านะครับ แล้วก็ดีดเส้นที่ 1 อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเส้นที่ 5 คู่กันนะครับ แล้วก็มาดีดเส้นที่ 3 กับ 2 นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น ดูแต่เมโลดี้นะครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนจากคอร์ด C มา A minor นะครับ ดีดสายเปล่า เส้นที่ 1 นะครับ แล้วก็เส้นที่ 2 เอานิ้วก้อยลงที่ช่องที่ 3 ดีดเส้นที่ 2 แล้วก็มาดีดที่เส้นที่ 1 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดีดเส้นที่ 2 แล้วก็นิ้วก้อยขึ้น ดีดเส้นที่ 2 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก C มา A minor นะครับ แล้วก็ดีดเส้นที่ 5 สายเปล่านะครับ แล้วก็เลี้ยง สายที่ 3 สายที่ 2 สายที่ 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น เล่นตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ต่อไปจะส่งจาก A minor มาคอร์ด F นะครับ ที่ เส้นที่ 2 ช่องแรกนะครับ hammer นะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่งโดยยกนิ้วชี้ขึ้นนะครับ เส้นที่ 2 นะครับ แล้วก็มาต่อไปก็เป็นเส้นที่ 3 แล้วก็ปล่อย ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ดีดเส้นที่ 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาจับคอร์ด F ในรูปแบบไม่เต็มนะครับ เพราะต้องใช้นิ้วก้อยต่ออยู่นะครับ แล้วก็ดีดเส้นที่ 4 แล้วก็มา 3 แล้วมา 2 พอเส้นที่ 1 ให้เอานิ้วก้อยลงมาช่องที่ 3 เส้นที่ 1 ด้วยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ เล่นรวมกันนะครับ เล่นเมโลดี้ให้ดูนะครับ ต่อไปเราจะ เล่นจากคอร์ด F มาคอร์ด G นะครับ แล้วก็ G ผมจะจับในรูปแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการส่งไปคอร์ด C นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ คือวาง เส้นที่ 5 ด้วย ช่องที่ 2 ด้วยเส้นนิ้วกลางนะครับ นิ้วนางเส้นที่ ช่องที่ 3 เส้นที่ 6 แล้วก็นิ้วก้อยเส้นที่ 2 ช่องที่ 3 นะครับ อันนี้ นะครับ ต่อจาก F อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ยกนิ้วก้อยขึ้นนะครับติดเส้นที่1นะครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วชี้ นะครับแล้วก็ดีดเส้นที่1อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็มาจับคอร์ด G นะครับ โดยใช้นิ้วก้อยอยู่ช่องที่3ช่องที่2กับ นิ้วนาง ช่องที่3เส้นที่6นะครับดีดคู่กัน นี่แล้วก็เลี้ยง3 2 3นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น เล่นตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ต่อไปเราจะส่งจากคอร์ด G มาคอร์ด C นะครับ เอานิ้วก้อยออกนะครับแล้วเอานิ้วชี้มาไว้ที่ช่องที่1เส้นที่2นะครับแล้วก็ hammer โดยใช้นิ้วก้อย มาเส้นที่2ช่องที่3นะครับ ให้มันเสียงดังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ดีดเส้นที่2อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ยกนิ้วชี้ขึ้นนะครับ เส้นที่2แล้วก็มาจับคอร์ด C นะครับแล้วก็ดีดเส้นที่2กับเส้นที่5คู่กันนะครับ แล้วก็เลี้ยงคอร์ด3 2 3นะครับ เล่นรวมกันนะครับหลังจากคอร์ด G อย่างนี้แล้วนะครับก็จะเป็นอย่าง มาอย่างนี้ครับ เล่นตั้งแต่เริ่มแรกให้ดูนะครับ ต่อไปก็จะ เล่นเป็นท่อนส่งเพื่อไปเริ่มร้องนะครับ เส้นที่4ช่องที่2นะครับ hammer มาช่องที่3นะครับของเส้นที่4นะครับ แล้วก็ยก นิ้ว นางออกกลับมาเส้นที่4ช่องที่2เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปล่อยเป็นสายเปล่าเส้นที่4นะครับ แล้วก็ เอานิ้วนางมาเส้นที่5ช่องที่3แล้วก็ จับคอร์ด C แล้วก็กวาดลงทั้งหมดนะครับในคอร์ด C นะครับเรียนรวมกันครับ นะครับ เล่นตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ คอร์ด C นะครับ ส่งมาคอร์ด A minor ส่งมาคอร์ด F ส่งมาคอร์ด G นะครับ ส่งมาคอร์ด C ส่งเล่นนะครับ เล่นรวมกันเลยนะครับ แค่นี้นะครับ